Alpha แปดแปด ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ at alpha แปดแปด info วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลปะทะเบิร์นลีย์ณสนามแอนฟิลด์เวลา สามนาฬิกา ลิเวอร์พูลต่อ สองลบห้า ผลการพบกันของทั้งสองทีม สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลเสมอกับเบิร์นลีย์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หนึ่ง กันยายนปี สองพันสิบเก้า เบิร์นลีย์แพ้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสาม สิบ มีนาคม สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลีย์สี่ประตูต่อสอง หก ธันวาคม สองพันสิบแปด เบิร์นลีย์พ่ายกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสาม หนึ่ง มกราคม สองพันสิบแปด เบิร์นลีย์พ่ายกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสอง ฟอร์มหกนัดหลังสุดในลีก ลิเวอร์พูลนัดเหย้าแข่งสามชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ศูนย์ได้สามเสียสอง ส่วนเบิร์นลีย์นัดเยือนแข่งสามชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองได้ศูนย์เสียสอง เจอร์เกนคล็อปกุนซือหงแดงยังขาดไปเหมือนเดิมหลายคนกระทบอยู่กับเกมรับงานนี้ใช้เชลมาติปยืนเซนเตอร์คู่กับฟาบินโยในด่านยังคงเป็นอาริซงเบเกอร์ที่นัดก่อนโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมจริงๆ แนวรุกมากันครบโมฮัมเหม็ดซาร่าโรเบโตฟิเมโนซาดิโอมาเน่ผนึกกำลังกันเหมือนเดิม ชอนไดกุนซือของทีมเบิร์นลีย์นั้นทีมเยือนไม่มีปัญหาในการจัดทัพแม้แต่น้อยยังมาเต็มสูบผู้รักษาประตูจอมหนึบนิกโป๊ปลงเฝ้าเสาเกมรับเจมส์ทาคอฟสกี้ยืนเซนเตอร์คู่กับเบนมี กองหน้าเองยังคงไว้ใจแอชลีย์บาร์นยืนยิงคู่กับคริสวูดจอมแกร่งในแดนหน้า พรีเมียร์ลีกคู่เดียวของวันซึ่งเกรดบอลก็ห่างกันชัดเจนอยู่ ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านผลงานดูจะฝืดลงไปเยอะพอสมควรกับทุกรายการห้านัดหลังชนะเกมเดียว ซึ่งก็เป็นบอล เอฟ เอ คัพอีกด้วย ตอนนี้ก็ร่วงลงมาอยู่อันดับสี่มีสามสิบสี่แต้มคงต้องเน้นหน่อยแล้วในแอนฟิลด์ ด้านทีมเยือนเองเบิร์นลีย์ทีมอันดับสิบเจ็ดมีสิบหกแต้มก็ยังไม่ดีเพราะอยู่ติดโซนแดง ฟอร์มเองก็แพ้รวดมาสองนัดติดในบอลลีก ราคาบอลเปิดมาสองลูกดูเอาเรื่องทีเดียว แม้สถิติหงแดงจะข่มอยู่มากแต่ช่วงนี้พวกเขาฝืดจริงเชื่อว่าชนะแต่ไม่น่าจะยิงขาดวางรองไปดีกว่าฟันธงลิเวอร์พูลชนะ วิเคราะห์บอลโคปาเดเลกอร์เนย่าปะทะบาร์เซโลนาเวลา สามนาฬิการาคาบอลบาร์เซโลนาต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กอร์เนย่าตัวที่ขาดไปมีเพียงอันเดียคิมิเนสคนเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาบาดเจ็บ ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางมีแกนหลักที่อากุสเมดินาและพร้อมปล่อยอันเบิร์ตดอก้าเป็นตัวเดินเกมโดยมีคาเบียออนติเบรอสเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนบาซ่ามีตัวเจ็บเพียบการจัดทัพน่าจะมีการ rotation เยอะพอสมควรเราน่าจะได้เห็นโอกาสของมาตินเบรดเวดฟรานซิสโกตินเการิกีโปอิกและเมเรเดมเพนิช บาร์ซ่าเพิ่งจะอกหักจากเกมรอบชิงซูเปอร์คัพของสเปนดูแล้ววันนี้น่าจะมีโอกาสระบายแค้นออกมาเต็มที่ ต่อให้วันนี้จะ rotation แทบทั้งทีมก็ยังดูเหนือกว่ากอร์เนย่าอยู่ดี ชื่อชั้นห่างกันเยอะ วันนี้ถ้าเกิดไม่รู้ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดอย่างน้อยต้องมีสามเม็ด ฟันธงบาร์เซโลนาชนะ วิเคราะห์บอลลาลิก้าสเปน เออีบาปะทะแอตเลติโกมาดริดเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที แอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งควบลบสิบ ผลการเจอกันของทั้งสองทีม สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบ เออีบาชนะแอตเลติโกมาดริด สองศูนย์ สอง กันยายน สองพันสิบเก้า แอตเลติโกมาดริดชนะเออีบา สามสอง ฟอร์ม หก นัดหลังสุดในลีก เออีบา แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สาม เสีย สาม แอตเลติโกมาดริดทีมเยือนแข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ สี่ เสีย สาม เออีบาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นเพิ่มเติมนอกจากโกเต้แนวรับที่เดี้ยงยาวคนเดียว ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้ากิเก้กาเซีย เซอร์กี้เอดิตยืนล่าตะข่าย แดนกลาง วางเอดูเอ็กโปซิโต เปเป้ดิยอปยืนเดินเกมร่วมกันเหมือนเดิม แอตเลติโกมาดริดต้องเสียเคเรนทิปเปียแบ็คขวาตัวเก่งและโกเก้ห้องเครื่องคนสำคัญเพราะติดโทษแบน ทำให้อาจจะต้องขยับอัลซิเม่เวอร์ซัสโกและมาร์กอสโยเรนเต้ลงมาเล่นแทน กองหน้ายังมีหลุยส์โซเรสเป็นตัวชูโรง แอตเลติโกมาดริดเพิ่งจะเอาชนะเซบีย่าทีมแกร่งมา สองศูนย์ แม้ว่าทีมจะเสียสองผู้เล่นตัวหลัก แต่เกมนี้มาเยือนเออีบาที่แพ้สองเกมติด แถมยังได้พักน้อยกว่าทีมเยือน มาตรฐานผู้เล่นตาหมีก็ดีกว่าเยอะ แม้ว่าการมาเยือนล่าสุดแอตเลติโกมาดริดจะแพ้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ออกไปทางมั่นใจ เก้าสิบ นาที น่าจะเป็นทีมเยือนที่บุกมาเอาคืน แอตเลติโกมาดริดชนะ